สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวชีวิตนะคะ ของการเป็นครูประถมมาที่ตึกสีส้ม ซึ่งโรงเรียนของเราเนี่ย มีหลายสี แต่ตึกสีส้มเป็นตึกที่มีการเพาะพันธุ์ นกพิราบมากที่สุดนะคะ ทุกๆโรงเรียนมันก็คงจะมีนกพิราบเนี่ยเข้าใจอยู่แต่ว่าที่นี่นะคะ มันเยอะมาก และทีนี้ในการปิดเรียนไปหลายวันนะคะ เราจะมาดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง หลังจากปิดเรียนไปหลายวันนะคะ ที่เห็นนี่ที่มีเกาะๆนี่คือขี้นกทั้งนั้นนะคะ แล้วการเป็นครูประถมไม่ใช่ง่ายๆอย่างที่คิดนะคะ ต้องจัดห้องเรียนใช่ไหม พอมีการจัดห้องเรียนเสร็จ อ่ะเดินไปแรกๆอาจจะดูธรรมดา เห็นไหมคะ มีขี้นก เยอะแยะ อันนี้ยังน้อยนะคะ เพราะว่าเราขยันทำแล้วทุกครั้งนะคะ มันจะมีขี้นกเกาะอยู่ที่ บริเวณระเบียงตรงนี้ นี่ นี่เห็นไหมคะ ที่มันมีน้อยเพราะว่าเราทำความสะอาดบ่อย เนี่ยค่ะ นี่ก็คือขี้นก นี่นะคะ ชีวิต มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เวลาเด็กๆกินข้าวก็จะกินอยู่บริเวณนี้ คุณครูพยายามทำความสะอาดหลายรอบแล้ว เพราะว่ามันมีขี้นก เดี๋ยวเราคอยดูตอนที่คุณครูทำความสะอาดแล้วว่าจะเป็นยังไงนะคะเรียนนะคะ คุณครูได้จัดไว้แล้ว มันก็จะดูสะอาดหน่อยนะคะ มันก็จะไม่ค่อยรกอะไรระหว่างงานหรอก แต่ว่าเดี๋ยวก็จะแก้ทำความสะอาดให้มันเต็มที่นะคะ ตอนนี้สะอาดแล้วนะคะ ทำสะอาดเรียบร้อย โห เหนื่อยมากกว่าจะเสร็จนะคะ แต่สุดท้ายเป็นไงคะ มันปลิวมาค่ะเนี่ย โอ้ยชีวิตกลอย วันหยุดที่แสนยาวนานเหมือนปิดเทอมน้อยนะคะ เราก็ต้องมาทำความสะอาดห้องค่ะ ตอนนี้ห้องเรียนของเราก็พร้อมแล้วนะคะ เราถูสะอาดเรียบร้อยนะคะ เด็กๆมาเรียนได้อย่างเรียบร้อยเลย คุณครูก็จะให้แล้วนะคะ